Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะตามชื่อคลิปเลยค่ะทำ haul&try SHEIN นั่นเองนะคะทุกคนเย่บอกเลยว่าเป็นการทำคลิป haul&try ครั้งแรกเลยนะคะ เรียกเป็นการช้อปปิ้ง SHEIN ครั้งแรกของเราด้วยดูกันว่าเราช็อปอะไรมาจาก SHEIN กันบ้างนะคะ จริงๆ ทุกคนน่าจะแบบคุ้นเคยกับ SHEIN กันอยู่แล้วเนาะเป็นเว็บที่แบบรวมพวกเสื้อผ้าแฟชั่นไว้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วราคาก็น่ารักด้วยเนาะซึ่งเขาก็มีทั้งแบบผู้ชายผู้หญิงมีหลากหลายสไตล์ครั้งแรกเลยนะที่เราทำการช็อป SHEIN นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะช็อปมาหนักมากจริงๆ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งจะมาแกะทีละตัวให้ดูกันเลยว่าทางเราช็อปตัวไหนอะไรยังไงมาบ้างนะคะ และตัวต่างๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ตอนที่พูดถึงของตัวนั้นๆนะคะก็คลิปแฟชั่นของเราอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คนหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้ครั้งแรกและยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนตัวคือลืมบอกไซส์ตัวเองเลยเนาะ เราเป็นคนที่เสื้อแบบประมาณไซส์ M นะคะ ถ้าสบายๆหน่อยก็ใส่ L นะคะ ส่วนกางเกงจะใส่ XL ไปเลยนะคะ เพราะว่า L ของร้านในไทยเราใส่ไม่ได้เลยทุกคน มันมีความส่วนเท่าไหร่นะคะ พอใส่แล้วก็บางอันก็แบบติดเอวบางอันก็แบบติดเป้านะคะ แล้วส่วนใหญ่ร้านในไทยเขาจะทำเป้าแบบสั้นมากๆ โครงตัวเองอ่ะเป็นคนโครงใหญ่กว่าแบบสาวไทยทั่วๆไปนิดนึงนะคะ เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นกางเกงเนาะ ก็จะเป็นกางเกงสีดำนะ เป็นกระโปรงนะคะทุกคน ตัวนี้เป็นกระโปรงเอวสูงผ้าจะมีความเป็นแบบ cotton คือจะไม่ใช่เอวยืดนะคะ อันนี้เรากดเป็นไซส์ของตัวเองมาเลย แล้วจะมีความผ่าข้างเล็กน้อยเนาะ แล้วก็หลังเขาจะเป็นซิปแบบนี้นะคะ เป็นทรง A ที่บอกว่าไม่รัดรูปจนเกินไปนะคะ เวลาใส่แล้วมีความพรางพุงพรางหน้าท้องได้ระดับหนึ่งเลย เอวสูงดีเลยนะคะ ใส่กับ crop คือพอดีมากๆ ตัวนี้เป็นอีกตัวที่แนะนำว่าต้องมีติดกลุ่นะ เพราะที่เป็นกระโปรงยาวสีดำเนาะ คือมัน match ง่ายมากๆ จะ match เสื้อผ้าใส่ไปงานหรือว่า match ใส่ไปคาเฟ่กรุบๆนะคะ ก็คือรอดหรือใครจะแบบใส่ไปเที่ยวต่างประเทศอะตัวนี้ก็คือ must have มากๆ ก็เป็นกางเกงลายสกอตรุ่นนี้เลย เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้เราไม่ค่อยมีกางเกงสไตล์นี้สักเท่าไหร่ คือเราเคยสั่งกางเกงลักษณะนี้มาจากในแอปส้มจึงพอเอาเข้าจริงๆแล้วอะมันใส่ไม่ได้ทุกคน คือมันแบบรัดรูปเกินไปนะคะ แล้วเอวก็แบบ fix มาทุกคน แต่ตัวนี้คือเขาเป็นกางเกงเอวยางยืดนะคะ ทุกคน แล้วมันยืดทุกคนใครที่แบบว่าเอวใหญ่สะโพกใหญ่ก็คือใส่ได้เลยนะ ค่อนข้างยาวเลยอะคือเขาไม่ fix แล้วมันแบบไม่ติดเป้าแล้วด้วยความที่เนื้อผ้าตัวนี้ว่า cotton นิดนึงนะคะ เขาก็จะมีความแบบนุ่มๆดีเลยทุกคนผ้าไม่แข็งนะคือผ้าดีมากๆ เดี๋ยวยังไงเราจะขึ้นรูปที่ใส่ให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาจะได้เป็น feel มานี้มันจะที่ให้ look street นิดนึงนะคะจับคู่กับ crop สีดำหรือว่า crop สีเทาสีขาวอะไรอย่างเงี้ยเที่ยวเกาหลีแต่เปล่าค่ะอยู่ที่เมืองไทยนะคะทุกคนตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเสื้อเนาะตัวนี้ยังไม่เคยใส่เลยนะคะ เขาจะเป็นเสื้อแบบ feel คอเหลี่ยมให้ look ลูกคุณนิดนึงจะเป็นตัวนี้เลยน่ารักมากๆ ส่วนตัวไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสไตล์นี้เท่าไหร่มี detail ตรงผ้านิดนึง มีความเป็นแบบ รอยหยักหยักยนความลูกคุณเบาๆนะคะ ประมาณนี้นะ มันใส่ได้แบบหลายงานมากๆ จะใส่แบบว่าไปงานทางการก็ได้นะคะ หรือว่าใส่ชิวๆก็คือเอาอยู่เลยนะคะ ตรงกระดุมเนี่ยเขาจะเป็น detail แบบนี้ทุกคน จะเป็นแบบลายหินอ่อนตัดขอบสีทองเบาๆเห็นแบบสาวเกาหลีเขาชอบใส่กันนะคะ ยิ่งช่วงซัมเมอร์เนี่ยสามารถใส่ได้สบายๆเลยไหนแบบอยากหวานๆบ้างอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลย ที่กระโปรงนะคะทุกคนซึ่งกระโปรงแบบนี้เราก็ค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตา เพราะว่าในแอปส้มมีเยอะมาก ส่วนตัวก็เคยซื้อมาจากแอปส้มเหมือนกันแต่ใส่ไม่ได้ค่ะทุกคน ความยาวกับเอวคือไม่ได้เลยจริงๆนะ ใส่แล้วแบบคือเต๋อเลยนะคะเพราะตัวนี้คือเราใส่แล้วมันแบบพอดีมากๆ เอวสูงปิดช่วงเอวพอดี แล้วก็ยาวคลุมเข่ากับพอดีกับความสูงของเรามากๆอีกเอยอะไรเอยนะคะ หรือว่าจะใส่ไปคาเฟ่กุ๊บกิ๊บใส่ไปเที่ยวก็คือได้เลย แล้วจับคู่กับเสื้อกล้ามด้านใน แล้วก็หาเสื้อโปร่งๆคลุมข้างนอกนะคะ ก็ได้ลุคแบบว่าสาวยุ่นสาวญี่ปุ่นสุดๆ เลยทุกคนดีงามมากๆนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเอวยางยืดนะคะ อย่างนี้คือเป็นอะไรที่เราแบบภูมิใจนำเสนอมากๆ ขอบคุณ SHEIN ที่มีไซส์ให้เลือกเยอะขนาดนี้นะ ที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราใส่ลงรูปในทวิตเตอร์แล้วก็มีคนถามเข้ามานะคะ ทุกคนเขาเป็น shoulder crop นะคะ คือเขาจะมีความเว้าช่วงอกนิดนึง แล้วก็ผ้าเนี่ยจะไม่ได้เป็น feel แบบว่าทึบๆเท่าไหร่จะมีความโปร่งๆนิดนึงนะคะ อันนี้เหมาะกับการ match กับเสื้อกล้ามด้านในนะคะ จะใส่เป็นเสื้อกล้ามสีชมพูสีฟ้าสีเขียวสายมินิมอลนะคะ ก็จะเลือกเป็นโทนแบบขาวดำเทาอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนี่เป็น crop สีขาวแบบนี้นะคะ เราจะจับคู่กับตัวในสีอะไรก็ได้ก็คือเข้าหมดเลยลุคนี้นะคะเป็นลุคที่น่ารักเกาหลีมากๆ ต่อกันที่เสื้ออีกตัวนะคะ เป็นเสื้อแบบผ้าโปร่งๆนิดนึงนะคะคือแบบมีความน่ารักละมุนมากๆ ด้วยความที่เป็นสีครีมนะจับคู่กับสีเบจสีครีม สีขาวน้ำตาลแบบนี้ก็คือละมุนมากๆ ชอบแต่งตัว feel แบบว่า minimal monotone นะคะแนะนำมากๆเลยออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีความมินิมอลเกาหลีเกาใจนิดนึงควรเป็นอีกตัวที่เราชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาเป็นคอปกแบบนี้ด้วยทุกคน ซึ่งเรารู้สึกว่าตัวนี้คือ everyday ได้เลยใส่แบบว่าในชีวิตประจำวันอาจจะแบบใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวใส่ไปคาเฟ่ได้หมดเลยนะคะ เป็นอีกตัวที่แนะนำมากๆเลยกิมมิคของตัวนี้คือเป็นแขนตุ๊กตาแบบนี้นะคะ มันแบบน่ารักให้ลุคสาวญี่ปุ่นมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะยังอยู่กันที่เสื้อนะคะ เราซื้อเสื้อกับกระโปรงมาเยอะมากจริงทุกคน อันนี้ก็ที่อยากลองของ SHEIN นะคะ ก็คือเป็น tank top ลงมาไม่คิดว่าตัวมันจะแบบ มีความยืดขนาดนี้ทุกคนปกติถ้าเกิดซื้อจากแอปส้มก็จะมีความแบบรัดรูปมากๆ หรือว่าตัวเล็กกว่านี้นะของตรงไหล่ก็คือใหญ่แล้วก็กว้างด้วยนะ ปิดช่วงสายเสื้อในพอดีเลยนะคะทุกคนซึ่งมันทำให้เราใส่ได้แบบสบายมากช่วงนี้ก็คือซัมเมอร์ซัมใจเนาะแนะนำว่าให้มี tank top ประมาณนี้ติดตู้ไว้นะคะ match กับเสื้อผ้าได้เยอะมากจริงๆรวมกับ blazer หรือว่าจะใส่เดี่ยวๆก็ได้ลุคแบบว่าซัมเมอร์หรือว่าจะแบบ ใส่คลุมกับเสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้ก็คือ match ได้แบบหลากหลายมากๆ ช่วงอกขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือถือว่ามันคอไม่ลึกเกินไปด้วย จริงปะคือเราจำราคาแต่ละตัวไม่ได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาละเอียดไว้ให้อีกทีนะ โอเค ทุกคนจบล็อตแรกเรียบร้อยมาต่อกันที่ล็อตที่ 2 กันนะคะ เริ่มจากน้องคนนี้ก่อนเลย อันนี้น่าจะเป็นกางเกง ซึ่งกางเกงก็เยอะอยู่แล้ว จะซื้อมาอีกทำไมใช่ปะคือไม่ใช่ feel trouser แบบที่เรามีเยอะๆ นิดนึงเนี่ยเอวยืดมากๆเลย แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นกระดุมแบบนี้ แล้วเขาจะมีdetail เป็นแบบหยักหยักยุยยุยนิดนึงทำให้มีความแบบ cozy cozy นี่จะเป็นกางเกงขายาวเอวสูงนะคะตัวนี้ใส่สบายมากๆ แล้วก็ผ้าไม่หนาด้วยนะคะ คือใส่ในอากาศร้อนๆบ้านเราได้แบบชิลๆเลย วันไหนอยากแต่งตัวแนว cozy look แนว homey อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลย ตัวนี้นะคะ ทุกคนไม่แน่ใจน่าจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ ก็เป็น feel แบบว่ามินิมอลมินิใจอีกแล้วก็เตรียมเที่ยวเวอร์เลยเนาะ เหมือนแบบซื้อเสื้อผ้ามาเตรียมจะไปเที่ยวเลย แต่เปล่าค่ะ ซื้อเสื้อผ้ามาถ่ายงานอยู่บ้านนะคะ มาอีกตัวหนึ่งที่เราหวีดมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้ เป็นกระโปรงลายสกอตเอวสูงได้เลย หรือว่าจะใส่หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ไปเที่ยวก็ใส่ไปคาเฟ่กรุบๆก็ได้ คุมโทนแบบขาวครีมน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ก็คือมาแชร์มากๆเลย เอวสูงลายสกอตสีน้ำตาลแบบนี้ทุกคน ตัวนี้คือให้ลุคที่แบบว่า winter นี่ แล้วตัวผ้าเขาอะก็คือเป็นไหมพรมทุกคนความแบบระบายระบายเป็นทรงกระโปรงแบบนักเรียนเกาหลีอะไรแบบนี้ทุกคนน่ารักมากๆเรามีกด accessory เขามาด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ท้ายคลิปเนาะต่อมาก็เป็นกระโปรงอีกแล้วค่ะทุกคนนี่เขาเป็นกระโปรงลายน้องเสือนะคะ ซึ่งเอวจะไม่ใช่เอวยางยืดเป็นเอวที่ fix มาเลย แต่เราใส่ได้สบายเลยนะคะ นี่เอวก็คือแบบค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าพอใส่จริงแล้วอะเขาจะมีความแบบพอดีตัวเลยนะ เนี่ยจะเป็นทรงพิวๆนิดนึง จับคู่กับเสื้อยืดหรือเสื้อ crop ก็น่ารักนะคะมาต่อที่เดรสกันบ้างนะทุกคนก็จะมีเดรสอยู่ต่อมาเป็นเดรสนะคะ ทุกคนเป็นเดรสสีดำแบบเผื่อไว้แบบว่างานที่ต้องใส่ชุดประมาณนี้นะคะนี่ก็คือเป็นเดรสเต็มตัวเลยทุกคนแล้วก็เป็นคอเหลี่ยมแบบนี้นะกลมแบบนี้นะคะ ทุกคน detail ก็คือจะเป็นลายแบบนี้ก็เป็นอีกตัวที่แบบ basic look เลยนะคะ มีติดตู้ไว้อุ่นใจกว่านะคะเพราะจะงานแบบเป็นงานทางการนิดนึงพิธีต่างๆอะไรอย่างนี้ก็คือใส่ได้นะคะ fit ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนตัวนี้น่าจะเป็นกางเกงนะคะ ใช่จริง ๆ ด้วย ตัวสุดท้ายเป็นกางเกงเอวสูงสีดำนะคะทุกคนตัวนี้คือเป็น basic pants ที่ทุกบ้านต้องมีติดตู้เลยนะคะ เขาจะเป็น feel แบบตัวนี้เขาจะมีdetail เป็นขาม้าที่ปลายนะคะทุกแบบสูงเพรียวดูหุ่นดีดูแบบหุ่นสาวเกาหลีมากมีความกว้างแล้วก็ใหญ่คือเขาจะปิดช่วงพุงเราได้พอดีเลยแล้วผ้าเขาก็คือเป็นผ้า cotton ที่มีความยืดดีเลย แล้วก็ไม่หนาเกินไปด้วยนะคะ มีความใส่สบายใส่แล้วแบบไม่อึดอัดไม่ร้อนไม่อ้าวหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแก๊งเสื้อผ้านะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งส่วนตัวเราก็สอยมาแต่พวกสี basic เนาะความแบบขาวครีมน้ำตาลแล้วก็ดำอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวที่รู้สึกว่าเออ กดมาแล้วคือได้ใส่บ่อยนะคะ ก็คือจะเน้นความ everyday look แต่งไปคาเฟ่ไปงานอะไรอย่างนี้ได้ ต่อมาก็จะเป็นกระเป๋ากับเหล่า accessory กันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยก็จะเป็นใบนี้เลยนะคะหนังจระเข้แบบนี้นะคะ มีความสวยแพงมากๆ แล้วก็ ด้วยความที่เป็นกระเป๋าสีอ่อนเนาะมันก็จะ match กับถือกับเสื้อผ้าได้ค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็จากการใช้งานจริงรู้สึกว่าน้องเขาค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ใส่ power bank ใส่กระเป๋าตังค์ใส่ของจำเป็นของเราได้ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระเป๋าไม่หนักด้วยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยแค่แบบหลักร้อยเองนะคะ ทุกคนตอนที่ตุ้มหูนะคะ เราก็สอยเป็นวงใหญ่แบบนี้มา ซึ่งใส่ออกมาแล้วจะได้ feel นี้เลยทุกคนมีความแบบว่าไอดอลเกาหลีมากเวอร์นะคะเขาจะเป็นแบบตุ้มหูสี two-tone นะคะ จะเป็นห่วงสีทองแล้วก็ชุบสีขาวอะไรแบบนี้ทุกคน ซึ่งแบบแล้วมันสวยมากๆแล้วมันก็ใส่ได้กับหลายลุคเลยนะคะ จะลุค street หน่อยหรือว่า everyday look chic ๆเก๋ๆก็คือได้เลย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสร้อยนะคะสอยเป็นสร้อยสีทองมานะคะ รูปห่วงแบบนี้ค่ะทุกคนนี่มันน่ารักมากๆ แล้วส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแบบอะไรเล็กๆ จุ๋มจิ๋มแบบนี้มิโมมินิใจแล้วก็สามารถใส่ได้ทุกวันเลยทุกคนแล้วใส่กับลุคที่แต่งตัวไปคาเฟ่จริงจังนิดนึง หรือว่าจะใส่ชิลๆกับแบบ everyday look แบบนี้ก็คือรอดเลยนะคะแล้วมากๆทุกคนน้องเป็นแบบกลมๆ แล้วก็มี detail เป็นเพชรเล็กๆ อยู่ตรงจี้ของเขานะคะ ซึ่งประมาณนี้จากที่ใส่แบบเสื้อยืดธรรมดาก็ดูมีอะไรขึ้นมาทันทีเลยนะทุกคนนะว่าเส้นนี้คือต้องมีติดไว้เลยทุกคนมันแบบใส่ได้บ่อยมาก accessory เส้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสร้อยสีเงินที่เป็นจี้หัวใจสีดำแบบนี้ทุกคนคือให้ลุคที่มีความ street ก็ได้นี่นะคะ ทุกคนก็เป็นการทำคลิป haul&try SHEIN ครั้งแรกของเราว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ชอบตัวไหนอะไรไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวแบบรายละเอียดชื่อรุ่นราคาอะไรอย่างนี้จะใส่ไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ ใครชอบคลิปแนวแฟชั่นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ทางเราด้วยนะคะเราวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ topic หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย